ผมมีเวลาให้คุณ 48 ชั่วโมง จับจอมโจรดอกไม้ขาวมาให้ได้
ผมจะกระชากหน้ากากของมันออกมาเอง
ขอบคุณค่ะ
ผมขอบคุณคุณ ที่ช่วยชีวิตผมเอาไว้
ไม่บอกไม่มีใครรู้นะเนี่ย ว่าพี่เป็นจอมโจรดอกไม้ขาว
บุษบา อย่าใกล้ชิดไอ้หมอนี่ให้มันมากนะ
แววตาคู่นั้น บุษบา
อิทธิรัชตัง
คราวนี้จะได้รู้ว่าระหว่างฉันกับจอมโจรดอกไม้ขาวใครจะเหนือกว่ากัน
คุณจะจับเธอ
มันเป็นหน้าที่ที่ผมต้องทำครับ เลิกหนีสักทีเถอะ มอบตัวซะ จอมโจรดอกไม้ขาว